ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันที่หวยลาวเนาะพี่น้องขอกันมาหลาย พอสมควรนะครับ ก็โอเคนะลาวก็ลาว วันที่24เนาะ ลาวพัฒนานะครับ สองงวด กะ ผมลงไป2งวดกับผ่านอยู่2งวดอยู่นะครับ42แล้วก็9009ลงไป2งวดกับผ่านที่นี่พี่น้องขอมา ก็จัดให้นะครับสำหรับ เลขลาวเนาะ งวดนี้นะครับ นี่แหละของผมง่ายๆวิ่งรูดก็คือ มา1ตัวเด้อ สำหรับหวยลาวพัฒนานี่ วิ่งตัววิ่งตัวรูดนะ ถ้าพี่น้องเด่นเก้ากับรูดเก้าเด่นสี่รูดสี่หรือว่าวิ่งสี่ เน้นที่เลขบนเด้ เลขผมเน้นที่เลขบนเด้อ วิ่ง9กับ4นะครับ เน้นไปที่ เลขบน นะ อันนี้ผมจะจับคู่ให้เลยนะครับเพราะว่าหวยลาวมันบ่มีเอียงมากมายดอกนะครับ แต่ว่ามันก็เขาก็ได้เงินคือกันละว่า บ่ว่าหวยไทยหวยลาวก็ได้ ถ้า4มาเด้อ กลับตัวน้ำ48 49นี่ออก94ออกไปแล้วเนาะ ถ้า4มานะครับ4จะอยู่ประมาณนี้ ถ้า9มานะครับ19 39 59นะเป็น6หาง บนนะครับ ผมไม่อยากเน้นหรอกถ้าเน้นพี่น้องก็ไปซื้อแต่ตัวเน้นเดี๋ยวก็บ่ได้เงินอีกนะ ถ้างบน้อยนะครับงบน้อยเขาก็ซื้อตามน้อยลงมาเอานะครับจะอยากให้เรียนทุกตัวแล้วก็กลับนำ นะรอให้ผมเก่งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมสิ เอาจัดสุดเดียวแขนๆให้แต่ผมยังบ่เก่งปานนั้นนะครับรอให้ผมเก่งกว่านี้ก่อน เน้นที่40นะครับ ถ้าสีมามันก็ น่าจะเป็น40นั่นแหละมั้ง อ่ะ40 48นะครับ อันนี้เป็นเลขบนเน้นบนนะสองหาง งวดที่แล้วผมก็เน้นผิดคือกันนะ อันนี้เลขบนเด้อเลขบนนะครับ ล่างนะครับ89 83พอจบ <coughs> มาบ่มาบ่รู้คือกันนะครับ ก็ให้พี่น้องลองไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ ตัวใดสิมาบ่มาผมก็บ่รู้คือกันนะหวยลาวนี่ก็ได้ มัน จานก็บ่เฮ็ดสูตรให้เบิ่งเนี่ย สูตร มันบ่ได้ยากหรอกครับเห็นไหม ผมชอบ เลขตัวแทนนะครับเลขตัวแทนก็คือ0กับ5 1กับ6 2กับ7 3กับ8 9กับ4ผมก็เลยคิดออกมาเป็น9กับ4มา1ตัวถ้า9มาก็19มี4 9ไหม19 39 59ถ้า4มา48 49 40นะครับ อันนี้เลขบนอันนี้เลขล่างเด้อ ให้ซื้อเบิดละกลับน้ำนะครับผมบ่ได้ปักหลัก ตามที่บอกอะรอให้ผมเก่งกว่านี้ก่อนผมสิปักหลักให้ <coughs> นะครับมันก็เข้ามา2งวดนะลง2งวดก็เข้า2งวด คือว่าเฮา วันเว้นวันน่ะนะ วันเว้นวัน หวยลาวนี่ก็ได้ แต่ก่อนผมก็ลงแล้วก็ผมมาทิ้งช่วงไป พอดีมี FC ขอมาพี่น้องขอมาแล้วผมก็ลงไป2งวดมันก็เข้า ผมก็เลยมาลงให้นะครับอ่ะเอาไปพิจารณากัน อัดตัวนี้ละ อัดเด็กซีนี่ละผมว่า นะตัวอัดกระลอกก็คือเลขเก้า นะครับ วิ่งรูดนะตัววิ่งตัวรูด กับ4กับ9มา1ตัว อันนี้เป็นเลขล่างนะครับก็ตามนี้เนาะเลขล่างก็ได้ กับ เดี๋ยว ทางงวดนี้เขาอีกนะครับ งวดหน้าผมจะจับ3ตัวเลยนะดูเย็นนี้ก่อนนะครับเย็นนี้2 ทุ่ม2 ทุ่มกว่าประมาณ 2 ทุ่ม 20ก็ออกแล้วมั้ง ไว้เล่านะครับ ถ้าเกิดมันเดินต่อผมสิหาลักลอยให้ นะครับ เพื่อจะเอา3ตัวโต๊ดนะผมไม่ได้บอกเอา3ตัวตรงนะเอา3ตัวโต๊ดนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้เอาหวยลาวมาให้เนาะพี่น้องขอมาบ่ให้ก็ที่ว่าจังใดแล้วที่ซื้อแต่เจ้าของมันก็บ่แม่นเด้ <laughs> ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ <coughs> พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใด ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ คลิปหน้าก็น่าสิเป็นสรุปหวยไทยมั้งผมสิสรุปเลยล่ะไอ้ช่องผมบริลาดอก ก็คือจะสรุปหวยไทยแต่เลขล่างยังบ่ได้ลงนะเลขล่างบ่ได้ลงก็จริงแต่ว่ามันก็มีสูตรของมันอยู่ล่ะ สรุปทั้งบนทั้งล่างของหวยไทยนะครับรัฐบาลไทยอันนี้เอาลาวมาฝากก่อน ดูสิว่า ลาว เย็นนี้หรือว่าคืนนี้จะผ่านไหมนะครับ <coughs> เลขพี่น้องนี่อย่าประมาทเด้อนี่89โอ้ ผมลืมตัวหนึ่ง ขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆ ผมลืม99ไหม <coughs> นี่แหละ อย่าลืมเด้อ ถ้าเบิ้ลนะครับ99หวยลาวบ่เบิ้ลบ่เบิ้ลหลายงวดแล้วมีแต่เลขพี่น้องมานะครับเลขพี่น้องถ้า เลขพี่น้องมาล่างกับ89นะครับ แต่ผมชอบ4048ส่วนตัวนะส่วนตัวแต่ผมก็ซื้อทุกตัวแหละตัวน้อย ก็คือการซื้อ2รอบ นะครับ รอบแรกนี่จัดทุกตัวเลยนะครับรอบแรกนี่เขาซื้อทุกตัว บนคือบนล่างคือล่าง ซื้อไปปุ๊บ พอเขามีเงินเหลือเขาก็มาเน้น เอาพวกนี้นะครับ ก็โอเคเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ